เปิดตัวสมาชิกใหม่ พรรคประชาธิปัตย์ต้อนรับคนรุ่นใหม่ ที่มีความสนใจและความรักในการเมือง พร้อมเสนอตัวลงสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส เขตหนึ่งจังหวัดสมุทรสาคร นายภัคเมศ ธีรศิลาเวชหรือ เอก วัย สามสิบ ปีหนุ่มมหาชัยไฟแรงที่มีความสนใจการเมืองมานานและชื่นชอบในแนวทางของพรรคประชาธิปัตย์มาเสนอตัวลงสมัครเป็นสสตามสโลแกน สสที่ดีคุณเองก็เป็นได้นะ ซึ่งเป็นโอกาสที่พรรคเปิดให้คนทั่วไปได้เข้ามาทำงานในด้านการเมือง เอก เป็นคนที่มีความสนใจและเข้าใจในการเมืองมานาน และเข้าใจถึงความสำคัญของการเป็นสสที่จะนำความรู้และพลังมาพัฒนาพื้นที่บ้านเกิด จึงตัดสินใจเสนอตัวลงสมัครเพื่อเป็นผู้แทนราษฎรของชาวสมุทรสาคร แต่ที่น่าสนใจคือการเสนอตัวของเอก มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นความเปลี่ยนแปลงใหม่ ในการเลือกตั้งครั้งหน้ากับการนำความรู้และพลังของคนรุ่นใหม่ มาพัฒนาพื้นที่บ้านเกิด ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นความเชื่อมั่นที่เอก ต้องการนำมาให้กับชาวสมุทรสาคร เอก ได้เตรียมสโลแกนประจำตัวเพื่อเรียกความเชื่อมั่นว่า รีสตาร์ทสมุทรสาคร ซึ่งเป็นการมุ่งมั่นในการนำความรู้และพลังมาพัฒนาพื้นที่บ้านเกิดให้ก้าวหน้าอีกครั้ง พร้อมทั้งนำความสดใหม่มายังสมุทรสาคร นายภัคเมศมีความเป็นมืออาชีพในการศึกษาจบมัธยมต้นจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบอน และได้ศึกษาต่อระดับมัธยมปลายที่เมืองกวางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าในการพัฒนาพลังและความรู้ในการเมือง นอกจากนี้ เอก ยังกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโทสาขารัฐประศาสนศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ซึ่งเป็นความรู้ที่มีคุณค่าในการเข้าสู่ด้านการเมือง และการจัดการรัฐบาล พรรคประชาธิปัตย์จะเปิดรับสมัครแคมเปญ สสที่ดีคุณเองก็เป็นได้นะ จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่มีความสนใจในการเป็นสสและต้องการเข้ามาทำงานในด้านการเมือง คุณคิดยังไงกับการเสนอตัวของเอก และการนำความรู้และพลังมาพัฒนาพื้นที่บ้านเกิด คิดว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงนี้ในการเลือกตั้งครั้งหน้า ชวนคุณเข้ามาพูดคุย และแบ่งปันเหตุผลในการเห็นด้วยหรือต่างความคิดกันได้ที่นี่